สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอจอย FC หลาวหญิงครับ ลองไปถามพ่อเอกสายสายพ่วงกัน <coughs> กีฬารับแขกครับ
แม่ฮักก็จะมาร้องเพลงครับวันนี้ โบลักสีดำ
<laughs>
เอาก็เขาอยู่ไหนล่ะ เรื่องอะไรเขาเอามาเลย
ไอ้
มา
มันมันมันมีแค่สายเนี่ยของเขาอันนี้ชาร์จอยู่นะเรายกมา
เออก็ไปเอามาไปไปมามา
เลยได้ไหมเอาเอาชาร์จแบตของเขามาด้วย
เทศกาลผ่านมา ทำบุญก็คือทำบุญนะครับ อู้สวยเนาะ เออสวยเป็นพิเศษน้ำไม่อาบก็สวยได้นะคนเรา
มาบางเนาะ
บอกคนอื่นไหมเบียร์ไหมเบียร์มันอาบอยู่ เอา นั่นแหละตัวเล็กน่ะป๋ามาเลย เออเอาตัวใหญ่ก็ถอดมาเลย เดี๋ยวเด็กเข้ามาเข้ามาแชร์กันเยอะๆนะครับ ตอนนี้กำลังยอดหนึ่งร้อย
Test ฮัลโหล test
ร้อยสามสิบเก้าคะแนนแล้วครับ เอาว้าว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 คนมาทำบุญ
เอาให้พิธีกร
เอาใหม่ พิธีกรพิธีกร
เช็คสองเช็คเช็ค
เราจะไลฟ์สองชั่วโมงนะครับถึงเที่ยงนะครับ
ไม่
เอาช่วงนี้เข้าสู่พิธีการพิธีกรครับเอาเชิญพิธีกรสาวสวยครับผม
อุ้ยเป็นที่มีเวลาสิ พิธีกรพิธีกรอุ้ยเป็นทุกอย่างเนาะ
สายพ่วงสายพ่วง
เสียดายจัง
เอา
หนึ่งพันสามร้อยท่านนะครับอุ้ยมาแล้ว มาแล้วครับทำบุญก็คือทำบุญนะครับ
ไม่ยังพอ
เปิดข้างล่างก็พอมั้งเปิดข้างล่างหันมานี่
ลูกไม่เอาไข่พวกเราเลย นี่ไง
โอ้
พ่วงหลังได้ไหม
อุ้ย เอาซื้อเอาเราหยอดหยอด
หลวงพ่อไม่กดสายนะลูกสาย
เอาพอการพลาดอีกนะ
นี่นี่นี่จดจดตูรู้จดตูรู้
นี่แหละพ่อ
ตูรู้จดตูรู้ตูรู้จะทำเป็นเล่นนะหนอนมาแล้วหนอน เออ
เออขอดูยอด
โทรศัพท์เปิดจะมี
เออ อยากเบิ่งโทรศัพท์พ่อแม่
ยังไม่ต้องดูยอด
อยากเบิ่งของพ่ออยากเบิ่งของพ่อ
ไม่ไม่ไม่ มาแล้ว โหดมาแล้วมาแล้วไปคุยกับ เอฟ ซี หน่อยไม่งั้น อ่า
ว่างานนี้ยังหลับไปสองจอ
ยีหลาจะไปเบิ่งแขก
โอ้ยบอเด้อคุณพอต้นพอยังคุณหลอก
แม่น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 ให้พ่อต้น
พี่น้องครับใครอยากทำบุญได้
พ่อต้นนะเดี๋ยวพ่อต้นสิร้องให้อีหลาจังหน่อย
น้ำไม่เอา
น้ำไม่ไหลไปไหนอ่ะ
น้ำไม่ไหลนะแม่พีท ไปวัดเลย
ต้นข้องต้นข้อง
สิบสองหนึ่งสองร่วมทำบุญ
สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ FC มาจากบ้านใดครับบ้านเฮานี่บ่
จากนครพนมค่ะ
นครพนมอ๋อลูกสาวหาน้ำมาให้เมื่อกี้เนาะมาจากนครพนมนะครับ
อำเภอนาทุ่มจ้ะ
นาทุ่ม FC หล่าเฮานี่เนาะ
โอ้ยติดตาม
อืม มื้อแลงมื้อแลงอยู่บ่มื้อแลง
อยู่น่ะเนาะมืออื่นแห่
จนแห่มื้ออื่นพุ่นเนาะทอดกฐินเพราะหม่องหม่องอยู่วัดเพิ่นก็เตรียมไว้ หม่องถ้ารับรองเฮา อยู่วัดน่ะเพิ่นก็เตรียมสถานที่รับรองแต่แม่น้อยมั้ง พี่
เขาเจ้าวันนี้นี่แม่
อืม
จ้าเอาคนเนี้ยก็ได้
พี่น้องมาจากนครพนมครับผม
เจ้าวันนี้เราแจวมาให้ว่าจัน เป็น FC ตั้งแต่หอบฝันมาหลังหัก
อืม
เข้าคู่มือนี่เบิ่งอยู่ตลอด
เอฟพี FC หอบฝันเนาะแม่เนาะ อีหล่าเพิ่นนั่นรับแขกอยู่เพิ่นว่าเพิ่นย่างเบิ่งแขกเพิ่นบอกพ่อการเพิ่น
เฮาสิมาถืออยู่บ่ละวัด
แม่ของหวานก็มีอีหยังก็มีแม่ไปตักเอาเลยเด้อจ้าเด้อย่างไปตักเอาเลยจ้า
ขอบใจหลายๆเอาเรือพังบ่แม่ได้ล่ะ
สวัสดีครับ แม่ลีนะครับ มาร่วมบุญกับอีหล่า
เดี๋ยวเอาช้อนมาด้วย เอาที่เอาที่ถวายผ้า เอาช้อนมาด้วยค่ะ
ครับถ่ายคลิปครับเนี่ย
เอเอ เอคอมช่วยตูหลูด้วยเลย ไลฟ์สดอ่ะไปช่วยด้วย สองร้อยกล่องค่ะ แล้วแม่ถึงจะมาบันทึกที่หลัง ในนี้ก็ใช่ วันนี้จะให้หนูเอาไว้เฮ็ดขนมก็ได้แกงก็ได้นะลูกนะ
เป็นข้าวอะไรครับข้าวมากวะ เออต้องต้องใส่ไมโทรเนาะมันถึงไปได้ ข้าวมาก
สาธุ
ข้าวมาก เออ
ขอให้หนูสุขภาพ
ลบลบลิขสิทธิ์
พูดลงแม่คนลูกเออเรื่อยๆนะลูกนะ จ้ะ คนลูก
เดี๋ยวเอาไว้นี่แหละลูกเดี๋ยวสิยกว่าเป็นยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิมี
ไปแจกไปวางไว้ตรงนั้นเดี๋ยว
ได้โยผมเซลซื้อ
หนูจะชิมไหม
คน
ยกไปเลยค่ะยกไปเลย
ยกไปเดี๋ยวลูกเอาไว้แล้วโอเคขออนุญาต
หนูเปิดดูให้แม่ก็ได้อ่า
เดี๋ยว
เปิดดูเปิดดูว่ามันมันไม่ใช่อะไรหรอกลูกมันเป็นขนม ข้าวเหนียวที่ทำสองวันมันเหมือนเขาเอิญยังของญี่ปุ่น ข้าวหมากครับ ข้าวหมากขนมข้าวหมากของโบราณลูกกินแล้วช่วยย่อยผู้หญิงกินดีผู้ชายกินดี กินแล้วเมานิด
มันมันมันได้กินกันลูกแล้วลูกเออ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตขอบคุณครับ
สาธุครับ
สาธุสาธุไว้แล้วลูกไม่ต้องยก หนูไม่ต้องยก
ข้าวหมากไหม
เออกินข้าว ข้าวมากครับ
นี่ค่ะฟักทองมาเป็น
ข้าวหมากพิเศษสำหรับคนเฒ่าแม่นบ่
เดี๋ยวแม่มาเอาที่หลัง
อันนี้อะไรแม่อันนี้ที่หลัง
ข้าวหมากเหมือนกัน
โอ้อันนี้ไว้ดีกว่า
ช้อนมันลูกยกไปอยู่ด้วยกันเลย
เดี๋ยวนะ
ยกเลยช่วยกัน
เดี๋ยวพ่อตัว
ช้อนไปเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จะแบ่ง
วางไว้แถวล่างๆนี่ไว้ไปโต๊ะก็ได้พ่อต้นคนจะได้หยิบกินง่ายๆนะ
ไม่แบ่งช้อนไปไว้ทางนู้นด้วย
วางไว้นี่แหละ โอเค
นะคะเชิญรับประทานได้เลยนะคะเย็นๆชื่นใจ
อีหล่ารับแขก ตอนนี้อีหล่ารับแขกอยู่ครับพี่น้อง แขกมาล้นหลามล้นหลามครับพี่น้อง สวัสดีครับ เจ้าคือบ่ปิดเป็ดเอ้แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องมาตอนไหนแม่
มาหอดไอ้ แม่
มาลงบขสตอนแปดโมงเสียเอ
บันนี้เหลือลำเด้อ เหลือลำนะคะ
ครับ
ไปหับมา
อ่าน้องน้องสอแม่เหลือลำนะแม่ขนลุก
สวัสดีครับครับ อ่าเดี๋ยวลำแล้ว
แห่จนเสร็จไม่จนเสร็จงานแม่อยู่จนเสร็จเพราะหลวงพ่อเป็น
ครับ
โอเค
ครับสวัสดีคร
หลวงพ่อเลัยบอกว่าพี่เจ้าสิทีมงานจะได้เจ้าของแล้วแล้วอ่ะขนลุกเราถ่วงมาแค่นี้ค่อยก็เข้าใจเปลี่ยนตั๋วรถไฟทันที
บพ่อสร้างครับ อ่า
น่ะ
จ้ะไปบ่ายบ่ายสามสปรินเตอร์งานกฐินต่อ
อ่าครับ
ครับผม
<laughs> ไปกินได้ของมา
ไป
นั่นน่ะในกล่องคุณก็ยกไปแล้ว
อ่าครับครับ
ได้ครับผม
แช่เย็นแช่เย็นมาแล้วจ้ะ
ครับผม
สวัสดี
ยายไปกินเด้อ
พ่อ ช้างนะครับศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับเถ่าแก่ยี่ไม่เห็นกันอีกแล้วนะครับเป็นไง บรรยากาศงานลูกสาว
โอ้ปีนี้คือคักกับปีที่แล้วเลยปีนี้มีคนเยอะกว่า
กฐิน เนาะ ตอน ตอนแรกแม่ไอ้พ่อสร้าง เมื่อวานเนี่ยผม อ่าเฮ็ดคลิปอยู่วัดที่นี่เข้าใจว่าพี่น้องเข้าใจว่าปีนี้เป็นกฐินปีที่สอง
ครับ
ได้ถามพ่อเอกมื้อเช้าว่าบ่แม่นเป็นปีแรกถ้าเฮ็ดกฐินมันสิเฮ็ดสามปีต่อกัน
ได้สามปี
ปีที่แล้วเนี่ยที่เฮ็ดนี่มันเป็นผ้าป่าว่าซั่นพ่อเอกว่าแม่น
เนี่ย แม่นอยู่บ่
พ่อเอกว่าบอกมื้อเช้านี่
แน่ <laughs> ผมเป็นสองปี
บอกพี่น้อง เอฟซีเฮานะครับในคลิปนี้
ครับผม
ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่ง
ปีที่แล้วเนี่ยเป็น
เป็นพระป่าเพราะปีที่แล้วมันเดือนมกราคม
ผ้าป่า มกราครับบ่แม่นหน้ากฐินนี่นี่เพิ่นกฐินปีแรกเด้พี่น้อง
อืม กฐินคือมันว่าหลังจาก
แต่บัดนี้เพิ่นสิเพิ่นสิเฮ็ดสามปีต่อกัน
ออกพรรษาหนึ่งหนึ่งเดือนภายในหนึ่งเดือนอ๋อ
แม่นครับแม่นแม่นนี่นี่คือมีคำตอบให้
ครับผม
ในคลิปนี้เลยมาพอกับพ่อสร้าง
อีกสองปีที่ขนาด
อ่าอีกสองปี
ครับ
นี่ปีแรกนี่ยังอูยิ่งใหญ่เนาะพ่อสร้างเนาะ
ปีนี้ก็คนหลายก็ผับปลาผมรู้สึกว่าผมตื่นเต้นกว่ากว่าผับปลาปีที่แล้วครับ
เนาะ เออ
ผมรู้สึกเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับครับ นี่ลูกสาวก็รับแขก อ่า
ครับ
ขอบ
สาวตอนรับแขก
ครับครับขอบคุณพ่อสร้างขอบคุณพ่อสร้างครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศอ่ารอบๆครับ ลูกสาวมาในชุดผ้าไทยครับมัน ครับขอบคุณขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับในคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ นะครับในบรรยากาศ นะครับ เวลาหาเข่ารับแขกนะครับพี่น้องนตสวรรค์น้องลูกสาวครับ เป็นกฐินปีแรกครับกฐินปีแรกนะครับขออนุญาตแจ้ง ในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สำหรับนี้นะครับเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ